15,900 บาท พิเศษและดียังไงไปดูกันค่ะ
Ford Ranger XL Plus Sport ดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่ สวยเฉียบ ไฟหน้าเป็นไฟรวมแสงส่องสว่างชัดเจนได้ดีมาก ได้ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว เครื่องยนต์ 2,200 ซีซี อุปกรณ์รอบคันได้สีดำ มีบันไดข้างด้วยนะคะ ถังน้ำมันรองรับที่ 80 ลิตร น้ำมันดีเซล ไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับกันชนหลัง รุ่นสปอร์ตที่พิเศษสุดๆ ไปดูภายในกันค่ะ ไปกันเลย ภายในที่ได้ให้ความหรูหรา ฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียง เรือนไมล์สวยมาก หน้าจอซิงค์ใหม่เมนูภาษาไทยขนาด 8 นิ้ว เกียร์ 6 สปีด ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้า เปิดง่ายด้วยมือเดียว มีโช้คให้มาพร้อม อุปกรณ์ครบครัน การบำรุงดูแลรักษา เข้าศูนย์บริการมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้า 24 ชั่วโมง 3 ปี Ford Ranger
คุ้มค่ามากขนาดนี้สำหรับ 15,900 บาท กับผ่อน 9,000 นิดๆค่ะ แล้วพบกันที่โชว์รูมฟอร์ดอุตรดิตถ์แล้วพบกับน้องตาลนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน